เร็ว
ได้
นั่น จับมา
เอาแง้งไฟออก
จับมาให้มัก นั่น หัวก็ออกจากหู
หูมันตัน
เคยเห็นว่าพี่น้องอึ่งออกจากหู
เอออึ่งออกจากหูแม่พี่น้องเขาคือ
นี่ หลายครับ
ไหน
เดี๋ยวหาอีกก่อน
มันสิอยู่นำคนต้นยางแด่
ได้การแท้วะ
น้ำปลายาง
หยัง
อันนี้เราก็มาอยู่ในป่ายางนะคะ เดี๋ยวให้แม่ดูก่อน ไหน
มันตกนั่น
นี่อีกหนึ่งอ๋อพ่อ กล้องสัตว์ออกไปแน่เนี่ย
มาจับมา
จับเอาเชื่องมาก
อันนี้เพิ่งออกมาจากหู
เชื่องมาก
เพิ่งออกจากขี้ดิน
มาแล้ว
มันออกมาจากขี้ดิน เบิ่งมืดตึ๊บ ได้อีกบ่
นี่ตัวนี้หัวก็เด็ดคอออกจากหูนั่นมันมุดลงหูแล้วนะ
เดี๋ยว
หมดแล้ว
อ๋อมันอยู่ในตรงนี้
นั่น นี่
พ่อบีส่องไฟ
เห็นไหม
ถือเกณฑ์ โอ้มันอยู่ในรู พี่มากระวังเจอตะขาบบ้างอ่ะลูก
อุ้ย
มีตะขาบอยู่นะ
ได้เลย
สู
นั่นอีกตัวนึงอ่ะ
อึ่งอยู่ในหูแหมเตรียมทีบเลยค่ะพี่น้อง
นี่
อันนี้
อันนี้ก็อยู่ในหูอีกเนี่ย
ก็ยังอยู่ในรู
หูเด็
เมื่อมากเหยียบตีนน่ะ
ในรู อยู่ไหน
นั่นยืน อยู่ในหูมันน่ะ
อ๋อ
นั่น
อ๋อมันอยู่อย่างนั้น
มาขุดเอา
โอ้
ขุดเอา
พี่มาก็ระวังด้วยนะ
มานั่น
โอ้
มาขุดได้เลย
งอยเอางอยเอาวะอุ้ยนั่นตัวหนึ่งลูก
นั่นอีกตัวนึงอ่ะ
หันไว้หนีนะกล้อง
มา
เก่งมากน้องมาร์กอะ ฝนตก2 วันติด อึ่งไข่สุกโตค่ะ อึ่งยางอึ่งเผา
นี่มากนะ
มันสิอยู่น้ำมัน
ออกแล้วตัวนี้
แน่ๆเห็นบ่ ไอ้มาจับเอาจับเอาคือยังเก็บเห็ดนี่ไหมพี่น้อง เชื่องเชื่องดอก
นี่อีกตัวนึงอันนี้อยู่ในหู
ทางนี้เพิ่น
นี่เห็นว่าน่ะ
คนพื้นที่เขาบ่มาหาเด้อเนาะ
นั่น หูมันน่ะ
ไอ้มาก็ไงเอาไงเอา มันเป็นโพงอยู่บ่
เป็นหูมันก็คักนี่เนาะ
อ๋อหูอึ่งอะเนาะ
มันอยู่ใต้นี่
แล้วเขาเจ้ามาหาขุดได้จั่งใดวะ พ่อบีเบิ่งถุงดูแงงใส่ถุงดู พูดนะ
3-4 โลแล้ว
มาชอบขุดอัน
นี่มา
เห็นอีกแล้ว
นี่นะมันบ่
บ่อันนั้นบ่แม่น
นี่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 
ไหนไหนอ๋อ
มา
นี่เลย อ๋อมันคือเชียงแท้ได้แม่เบิ่งก่อน ได้แม่เบิ่งก่อนนี่ไงมันจะเป็นตัวแบบนี้
มันวางเคยจับ มันวางเคยคนจับ ได้ไหม
บ่ได้ไปไสพี่น้องย่างวนอยู่นี่ล่ะ เขาสิค่อยๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแหมพี่น้อง
นี่
คือเห็ดถูกฝนนี่แหมค่ะ
ไป
<laughs> เดี๋ยวนะรอคุณแม่ก่อน
แล้วหูมันเนาะ
นี่ นั่นนั่นนั่น
เออไหน
มาบ่มีหูอันนี้ ออกมาแล้ว
พ่อชอบตัวไหนมันออกมาแล้ว
นั่นตัวหนึ่ง
นั่น
นี่
อันนี้อึ่งยาง
เออเอาไป
เกือบว่าได้
น่าไหนเดี๋ยวดูแม่ดูก่อนแม่ดูก่อน
เกือบว่าได้
อันนี้อึ่งยางเนาะ อึ่งเผาก็มีแต่ว่า
แต่มันบ่อยู่
ปุ่นมากเลย
อึ่งเผานี่ไข่แซ่บ
อย่าง
นี่บ่นี่ เอานี่
ไหน เอาโดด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  <laughs> โอ้ตัวนี้มันคือดื้อแท้วะ ซื้อตัวแบบว่าให้จับอย่างง่ายๆป๊าด
ปุ่นเห็นว่ามันออกจากหูปันบักเห็ด
โผล่ออกโผล่ออกพี่น้องเอ้ยข่อยก็ละมันอยู่เนาะ ป๊าดหมู่เจ้าพากันไปหาในเด้อฝนตกเด้อน้ำปลาอย่างเด้อ
เออมา
พากันไปหาเด้อ
มา นั่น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 
นี่นี่นี่ น้องมาร์คเอาตัวมาให้แม่ดูหน่อย
เฮ้ย
บ่เห็นหง
โดนแล้ว ไอ้
นี่ ครับผม ใส่ถุงลงไป มื้อนี้ก็สิได้ต้มลวกไว้ตั่วมันสิไข่ออกเนาะ แม่น เขมรก็ร้องเพลงด้วยนะ
เอ๊ะ อิหยังวะ
เดี๋ยว ไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือ
เอามันคือตัวเบี้ยวอ่ะ คือตัวเบี้ยวอ่ะพ่อ
นะ
ตัวนี้มันคือตัวเบี้ยว
เห็นตาม
ได้หลายไปมึงนะ
ใต้ใบยางแน่ใต้ขี้ดินแน่
แม่ พ่อ ลงไปไง
นั่นนั่นตัวนึง
สะออน
ไม่รู้
ไปมีอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะพี่น้องค่ะตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องมาร์คเดี๋ยวให้แม่ถ่ายก่อน โอ้นี่ไงคะเนี่ยเขาเชื่องมากนะคะ เชื่องคักเชื่องเนี่ยวันนี้แหม
มา
ครับ
มันยืนมาแล้ว
นี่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 
อีกหนึ่งตัวนะคะอีกหนึ่งตัวนะคะ
เอาไปยางออก
โอ้โห
มามา
ถ้ามันเห็นดีปานนี้บ่ได้นอนดอกมื้อนี่นะ จนยอมแพ้พู้นเดะเดี๋ยวนี้
นี่เบิ้งนี่จับแป๊บเดียว
เบิ่งในถุงนะคะ
แม่ง
อยู่ในป่ายาง
เอ้ยอึ้งเผามากด้วยน่ะ เดี๋ยว
รวมมิตรเลยค่ะ มีอึ่งเผามีอึ่งยาง เออ อันนี้อึ่งยาง เอาอึ่งเผาตัวไข่ไหมเพิ่นเบิ่งดูละ ตัวไข่นี่นะคะ ตัวนี้ก็ไข่
มีอีก
แยกตัวไข่ไว้ให้ย่าเฒ่ากินน้ำเนี่ยนั่นเห็นไหม
นี่
นี่คือไข่ค่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้ก็มี
แม่ เบิ่งหน้ามัน
ตัวนี้ก็มีเนี่ยเห็นไหม
พ่อเบิ่งหน้ามัน
อุ้ยดูหน้าเขาดิ ดูหน้าเขานะคะ
เหมือนตัวนั่นเลย
มีไข่ด้วยนะคะ ตัวนี้มีไข่ด้วยนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไข่ไหมน่ะ
เหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนั่นเลยที่มัน
เนี่ยไข่มัน
อ่ะนั่นน่ะที่มันเห็นหน้าตลกใส่อ่ะเนาะแม่
ครับ โอ้ยมื้อนี้บ่ได้นอนดอกข่อยเด้อ ข่อยสิย่างอยู่นี่ล่ะกับผัวข่อย ตี 2ก็บ่ได้นอนดอกนะ
มาอยู่
อันนี้คืออยู่ที่ชลบุรีนะคะ อยู่หนองไผ่แก้ว
ในป่ายาง อยู่ในป่ายาง
หนองปือ
นั่นนั่นนั่นไปไปไปเร็ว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 
หนองไผ่แก้วหนองปือนะคะ
นี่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 
คนน่ะ คนก็หลาย อึ่งก็หลาย
มามาจับมา
ไผมานก็ได้เนาะ
เร็ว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 
เอาโอ้ยมาคือสปินลิบดีแท้วะ สิได้อาบน้ำอีกแล้วเพิ่น
เอามาเป็นใครอยู่เนี่ย
โอ้ยมาเป็นไข่อยู่เมียซั่น
นี่อีกตัวนึงนี่
นี่โอ้โหเยอะมาก หลายอีหลีพี่น้อง คือจั่งเห็ดมันเกิดมาเป็นยุ่มนี่ล่ะ
มามามา
นี่เดี๋ยวหูมันน่ะ
ครับ
อย่าไปจกมันน่ะ
คือจั่งเห็ดมันออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคือกันล่ะ ยามหมู่เจ้าเห็นคนไปหาเห็ดอะ
นั่นนั่นนั่น
ป๊าดหนูตะลึงอีหลี เขมรเขาย่างไปไสเขาคือบ่หา
นี่นี่นี่ นี่
อันนี้อึ่งยาง
อย่าว่าค้อนที่เขาถือนะไว้แต่ฟาดอึ่งเถาะ
จักเขาก็ถือกันงูกันเงี้ยวไป๋กัน
อ อกันงูกันเงี้ยวกันมาเนาะ เขมรก็หลายค่ะ อึ่งก็หลาย คนไทยนี่บ่ค่อยมาหาดอกมีแต่หมู่หนูนี่ล่ะมาหาอยู่นี่
พ่อหนูตัวนั้นบ่แม่นคนรักหรอบ่
บ่รู้
บ่ลักดอก
นั่นนั่นนั่น
ลักให้เขาเอาโลดลูก
หัวก็ออกจากขี้ดิน
อู้ตัวนี้เดี๋ยวน้องมาร์คเดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวลูก นี่ดูนะคะ เขาเพิ่งออกจากอันขี้ดินได้เนี่ย โอ
หูเด้
้ตัวเธอก็เป็นป้อมๆคือฉันเลยเนาะ
หูเด้
นั่นละจับไหม
เอาเลยลูก โอ้โห มีไข่ไหมให้แม่ดูท้องดิ
หมี
น่าจะมีเนาะ
หมี
เนี่ยมีท้อง
มันโบโบอยู่อ่ะ
มีท้องพร้อมจะผสมพันธุ์แล้ว
นั่นนั่นนั่น
นั่นพี่มาร์คโอ้โห ป๊าดสู ฉันก็ละมัน มื้อนี้บ่ต้องนอนดอกเฒ่าตี 4เราค่อยเมีย
นั่นๆตัวนี้อยู่ในหูนี่เบิ่งเบิ่งนั่นนั่นนั่นมันกำลังออกจากหูเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นั่น นั่นเห็นบ่ เห็นไหม
เดี๋ยวมึงนี่
ครับ นั่นแหละ พี่มากเวลาคูบอะ เบิ่งก่อนเทื่อมันมีตะขาบนะลูกนะ
ไว้กล้องเขาดีนะพ่อ
ตะขาบก็ออกหากินเด้อ
มามามา
งูก็สิมีสิมาเด้อ
เร็ว
เอาบ่ได้ นะ
มันแบบโตติลูก
แมง
นั่นนั่นหูมันเห็นบ่น่ะไทยเพิ่นเบิ่งด้วยนั่นนั่นหู
นี่นี่ นี่เบิ่งหม้องเรานอนนี่ พี่น้อง
หู
อุ๊ย
นี่
คือเป็นโบกลงไปจั่งซั้น
นั่นน่ะหู
โมโหแล้ว
โอ้ นี่รูเนาะ ป๊าดแสดงว่าเขาจำศีลอยู่นี่ โอ๊ย ร้อนฟางตายนี่เขาก็อยู่ในนี่เนาะ
ทาวัดโก
ร้อนคักพี่น้องเอ้ย 39 40 องศาเนาะ
ทาปัดโก
3 มื้อคืนหลังว่าหั้น
ทาปัดโก
บัดนี้มาฝนตก2 มื้อบัดเนี่ยอึ่งออกติดต่อกัน
ทาปัดโก
มื้อวานนี่แฮ่งได้หลาย มื้อวานนี่ข้อยได้กินมีตั้งแต่ไข่
นั่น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 
มีแต่อึ่งไข่แหมอึ่งอั่น
เดี๋ยวนี้หู
อึ่งเผาไข่แหม มื้อวานนี่แหม มื้อนี้ตกซ้ำมาอีกใหม่ อันนี้อีกตัวหนึ่งแล้ว
ใครบ่
มื้อนี้ตกซ้ำมาอีกใหม่ ถามว่าร้องแล้วงมบ่ก็บ่สู้มื้อวานนี้เนาะ
เอากระต่ายกระต่ายกระต่าย
อันนี้มันตก 2 เทื่ออุ๊ย กระต่ายก็มี
เอาบ่เอาบ่
เอาที่ไหนมันเอาได้ที่ไหน โอ้โห วิ่งเลยอะ
เมียง
อุ๊ย กระต่ายเขาเลี้ยงเหรอ
บ่เดี๋ยวเพิ่นนำมันอยู่น่ะ
กระต่ายป่า
กระต่ายป่า
โอ้ กระต่ายป่าก็มี
อืม
ให้เราไปซะ
แมง
ให้เราเลียนไปซะ น่ารักดีโดดกุ้งจ้องก้องจ้องอยู่
ตัวบักเอฟเลยเมื่อกี้
บ่ม่อมคนดอกเพิ่นรัดกันอยู่หั่น
มาเห็นนะ
เนาะ
อืม
กระต่ายป่าก็มีพี่น้อง
แมงตัวบักเอฟเลยคล้ายๆจิ
โตบ่เอฟ
งโจ้นี่แหละมัน
โดดไปเลยอะลูก
โคตรเหมือนตัวสมาเลยอะตอนไม่อยู่ไกลๆอะ
มื้อนั้นเราก็เห็นฮอดเห็นเนาะ ตัวเหมือนแมวแต่หน้าแหลมเหมือนหนู หนูก็ดูว่ามันคืออะไร
นี่
ซื้อและคุณ
คืออะไร มันตัวอะไร
จับเอา
ซื้อและคุณ
นี่นี่นี่
นี่อีกหนึ่งตัว
มา เร็ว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 มา
มันซื้อและคุณเนี่ย
ใคร ใครชื่อแรคคูน
แล้วที่แม่เห็นอะ อีเห็นอ่ะมันซื้อและคุณ
อีเห็น เหรอ
เพิ่นนำหามันเด่น
ภาษาไทยเขาเอิ้น
อ๋อ เขาเจ้าก็ไล่มาหามันคือกันพู้นน่ะ ไฟคนก็ บ่แม่นน้อยเดะพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นไปไปไป
เมื่อกี้โคตรเหมือนตัวสมาเลยอ่ะพ่อกับตายอ่ะ
ว่างจากการไต่อึ่งบ่ได้เลยช่วงนี้ เก็บเอาคือดอกเห็ดนี่แหม เอาแง้งๆใส่ถุงมาอีกดูล่ะพ่อ เบิ่งถุงยามข้อยเด้อ พู้นน่ะ
อันนี้อึ้งอย่างนะพ่อ อึ้งนะ
บ่แม่นว่าน้อยๆเด้อนี่นี่เออๆนี่อึ่งหยังเนี่ยเอ้า
อึ้ง
อึ่งเผา
อึ่งเผาหยังคือเป็นจั่งซี้
เป็นนั่นน่ะอึ่งเผา
นี่ก็ไข่อยู่ เห็นบ่ นี่ก็ไข่คือกัน
เมื่อกี้ กระต่ายปลาเหมือนตัวสมากเลยอ่ะแม่
ครับ
มันไปกินอย่างมา
เบิ่งเขาเจ้าก็แง้งหาพู้นน่ะ
มันไปกินเสาไผ่มาแต่
บ่เขาเจ้า ก็สิออกหากินนี่ล่ะ
พ่อแม่
ได้อีกแล้วเห็นอีกแล้ว
ไม่หูแต่ ไม่หูแต่พ่อ
หาง่ายกว่าเห็ดอยู่เด้ล่ะเนาะ
ลงแล้ว
ขุดเอาขุดเอา
เดี๋ยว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 แม่ดูหน่อย
ขุดเอา
พี่มา นั่น
ลงอีก เย้
เอาได้ไหมไหนให้แม่ดูหน่อย
เพิ่งออก
อ๋อโอเคครับ
แมงหูบักไง
ห่วงไงเลยเหรอนั่นนั่นนั่นโดดไปเนี่ยพ่อ
นี่นี่นี่
นี่ตัวนึงโดดอยู่เนี่ย
แล้ว
อ่ะ
ปาดมื้อนี้ข่อยบ่ได้นอนดอกพี่น้องคันสิกลับก็เห็นอยู่บ่เซาแม่นบ่ได้กลับจากเที่ยบาดน่ะ เนาะ คันสิกลับก็เห็นอยู่บ่เซาแม่นก็บ่ได้กลับเท่านั้นล่ะบาดน่ะ เขาเจ้าอั่นล่ากระต่ายตัวบักใหญ่ เต้นดาวๆๆๆไปแหม
มีในหูมันบอก
อ่ะอ่ะ
เนี่ยมาเขียนมันเล่นมาบอกเนี่ยกระต่ายอ่ะ
ครับเดี๋ยวเพิ่นหาอยู่หั่น
มันไปพุ่นแล้ว
มันหลีแล้ว
มันเหมือนตัวสมากเลย
เพิ่นก็สิแยงหาตามันตัวบัดนี้ หึบ่แม่นฟาดกันแล้วบ่
ฮะ
บึบรถโอ้บ่แม่นเสียงเพิ่นสตาร์ทรถห่ามเอ้ย <laughs>
ใช่
ที่หาก็ดีดีไม่รกนะคะในป่ายางมันไม่มีค่อยมีหญ้าเนาะ ก็อยู่ในดินทรายทีเนี้ย มุดออกมามุดออกมา